เดี๋ยวลองกัน ดูใครโทรเล็กหนา
รถคันนี้ครับ ประกาศขายนะครับ พบสามแปด เอ้ยสามห้าแปดเจ็ดพิจิตรนะครับ รถสภาพ ยังเนียบอยู่เลยนะครับ เป็นรถคุณลุงท่านหนึ่งนะฮะเอาไว้บรรทุกรับซื้อของเก่าอย่างเดียวครับ
ฮัลโหล ตัดผมอยู่
สภาพรอบคันนะครับ
อ่า
นี่นะครับ
อ่า
เป็น อีซูซุ
อ่า
รถ อีซูซุ นะครับ รถสภาพอย่างดีอยู่เลยนะครับ สนใจนะครับ ทักมาได้นะครับ ดูภายในนะครับ นี่ครับ ยังดีอยู่เลยนะครับ
ภาษาปมเลย
นะครับ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันนะครับ มาดูห้องเครื่องกัน เดี๋ยวจะมาคุยพูดคุยกับคุณลุงท่านนี้นะครับ ประกาศขายนะครับ คันนี้นะครับ เป็นรถของคุณลุงท่านนี้นะฮะนี่นะครับ ชื่อลุงอุดมนะฮะ มาดูห้องเครื่องครับ นี่อันนี้ฮะ เป็นอีซูเครื่อง สามพัน
สามพัน
เทอร์โบครับ อ่าคุณลุงขายอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
เก้าหมื่นห้า
เก้าหมื่นห้าพัน นะครับ เดี๋ยวจะ แคปเบอร์โทรติดต่อไว้นะครับ ว่าใครสนใจคันไหน คันนี้อีซูรุ่นอะไรนะ รุ่นอะไรนะลุง
ก้อนทอง
อ๋อมังกรทองนะครับ
เครื่องสามพัน
เก้าหมื่นห้าพัน นะครับ สนใจทักแชทมาเลยนะครับ ลุงบอกว่าทำไมถึงขายครับ
ขับไปไหวตาหูไม่ค่อยจะดีแล้ว
อ้าวคุณลุงเขาแก่นั่นเองนะครับ หูตาไม่ค่อยดีครับ ก็เลยบอกฝาก ทางเพจนี้ Facebook ประกาศขายให้คุณลุงนะครับ ใครสนใจก็ทักแชทมาได้นะครับ แล้วก็จะทิ้งท้ายใต้คอมเมนต์ไว้ครับว่า เบอร์โทรของคุณลุงนั่นเอง เก้าหมื่นห้าพัน นะครับ สภาพยังแจ๋วอยู่ฮะ คุณลุงขับคนเดียวนะครับ
มือเดียวขับมือ
มือเดียวครับ มือเดียว คุณลุงขับคนเดียวนะครับ สนใจมาได้นะครับ สภาพยังเนียบอยู่ สวยงามครับคันนี้ สนใจทักทักมาเลยนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับ เดี๋ยวติดต่อคุณลุงได้นะฮะ คุณลุงท่านนี้ของเจ้าของรถนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับ อีซูเครื่อง สามพัน เทอร์โบนะฮะ
ระบบไฟฟ้าหมด
ระบบไฟฟ้านะครับ ช่วงลงช่วงล่างน้ำมุงน้ำมันไม่มีหยดนะครับ
ไม่มีไม่มี
อ่าขับมือเดียวนะครับอีซูเครื่องนี้ สวยงามนะครับ
ด้านหลัง
สี สีเสือ ยังโอเคนะครับ สนใจมาทักมานะครับ มีเบอร์โทรของคุณลุงท่านนี้นะครับ สวยงาม ครับผม สวัสดีครับทุกคนสนใจทักมาเลยนะครับ